สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
แน่นอนเราเกาะติดประเด็นนโยบายชาวบ้านนะครับที่รัฐบาลนั้นเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงสิทธิประโยชน์สวัสดิการต่างๆและสถานการณ์เร่งด่วนนะครับซึ่งณตอนนี้ในเรื่องของโควิด
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น ดีขึ้น
ถือว่าดีขึ้นตามลำดับนะครับทั้งในส่วนของการเปิดประเทศแล้วก็สถานการณ์การท่องเที่ยวการค้าการขายนะครับก็ค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่แน่นอนยังคงต้องคุมเข้มอยู่
เออ ครับ อือฮึ ใช่ ครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะ จริงๆก็คือเราอัดอั้นในเรื่องของการเดินทางมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
เนาะ แล้วก็แต่ยังโชคดีนะครับที่ว่าพอเราเริ่มเดินทางกันเนี่ย
อืม
เราก็ยังคงเรื่องมาตรการเอาไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม
ครับ
คนเดินทางมาก
ใช่คือ
นะครับ
ไปเที่ยวกันเยอะแต่ก็เห็นหลายคนก็ใส่แมส
ใช่
แล้วก็มีการรักษาระยะห่างนะครับเวลา
บางคนบางคนพกสเปรย์ส่วนตัวนะเออ
พกพก ไปไหนอย่างอย่างบ้านผมเนี่ยคือมีส่วนตัวทุกคนเลย
ครับ
ก็ใส่เป็นขวดเล็กๆอ่าไปไหนมาไหนก็จะได้สะดวกสบาย
อืม ใช่
นะครับและล่าสุดเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติงบกลางนะครับในการจัดซื้อยาโมนูพิราเวียนะครับ
ครับ มา ครับ อืม
แล้วก็ให้รัฐวิสาหกิจนั้นจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มให้ทางพนักงานนะครับก็เป็นหลายๆมาตรการ
ครับ อือฮึ
ในการควบคุมและป้องกันโควิดนะครับโดยครม.อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบหกห้างบกลางค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับจำนวนประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะครับก็มีสี่หน่วยงาน
ครับ อือฮึ
สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขห้าร้อยยี่สิบแปดล้าน
ครับ
กรมการแพทย์ห้าร้อยล้านนะครับอันนี้ใช้ซื้อยาโมนูพิราเวียเพื่อบรรเทาอาการโควิดนะครับ
อืม ครับ
กรมควบคุมโรคห้าสิบแปดล้านกรมแพทย์แผนไทยและกรมแพทย์ทางเลือกสองร้อยสี่สิบแปดล้านนะครับซึ่งยาโมนูพิราเวียเนี่ยเป็นยาตัวแรกที่จะใช้ในการรักษาเฉพาะโรคโควิดที่คิดค้นพัฒนาและผลิตโดยบริษัท เอ็ม เอส ดี นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้วางแผนจะขึ้นทะเบียนกับองค์การอาหารและยาสหรัฐในเดือนตุลาคมหกสี่นะครับก็
อืม ครับ อืม
ดำเนินการควบคู่กันไปนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยคาดว่าจะมีการขึ้นทะเบียนกับทางอย.ไทยเนี่ยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้
ครับ อื
นะครับถ้าขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้เลย
ม ครับ
นะครับซึ่งยาโมนูพิราเวียเนี่ยเป็นยาเม็ดชนิดรับประทานออกฤทธิ์ต้านไวรัสนะครับพัฒนาขึ้นเพื่อใช้รักษาโรคไข้หวัดใหญ่
อื
และได้ผ่านการวิจัยขั้นสุดท้ายไปเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา
ม
โดยผู้ป่วยหนึ่งคนจะต้องรับประทานยาวันละสองครั้ง ครั้งละสี่เม็ดรวมห้าวันนะครับหรือประมาณสี่สิบเม็ดต่อการรักษาหนึ่งครั้งนะครับซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงที่จะมีอาการป่วยหนักและเสียชีวิตลงได้ถึง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับนอกจากนี้ครม.ก็เห็นชอบให้รัฐวิสาหกิจที่มีความพร้อมสามารถจัดหาวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับมาฉีดให้กับพนักงานของตัวเองได้
ครับ อืม
โดยต้องผ่านหน่วยงานกรมควบคุมโรค
ครับ
องค์การเภสัชสถาบันวัคซีนแห่งชาติสภากาชาดไทยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการบริหารจัดการเรื่องวัคซีน
อืม
ก็เพื่อขยายโอกาส
ครับ
ให้ประชาชนในกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ย
อือฮะ
ได้เข้าถึงวัคซีนได้สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น
ครับผม
ทีนี้ยาโมนูพิลาเวียเนี่ยเราก็จะใช้เฉพาะกลุ่ม
ครับ
ควบคู่กับยาฟาวิพิลาเวีย
อือฮึ
ที่เราใช้อยู่แล้วนะครับก็เป็น
อืม
หลายๆมาตรการในการช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยโควิด
อืม
นะครับ
อ่ะถัดไปครับมาดูในเรื่องของการยกระดับบัตรทองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะครับซึ่งนายแพทย์เผด็จ ธรรมทัตอารีครับเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนะครับก็บอกว่าที่ประชุมเนี่ยมีการเห็นมตินะครับลงมติกันแล้วก็เห็นชอบร่างประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องกรณีที่มีเหตุสมควรและอัตราค่าใช้จ่ายที่หน่วยบริการมีสิทธิ์ได้รับนะครับเพื่อสนับสนุนนโยบายยกระดับศักดิ์ศรีไม่ว่ายากดีมีจน ซึ่งนโยบายนี้นะฮะในงบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีการดำเนินการนโยบายยกระดับระบบหลักประกันสุขภาพ ตามรายการนี้นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ก็คือประชาชนที่เจ็บป่วยไปรับบริการกับหมอประจำครอบครัวในหน่วยบริการปฐมภูมิที่ไหนก็ได้นะครับดำเนินการไปแล้วในพื้นที่เขตเจ็ดขอนแก่นเขตแปดอุดรธานีเขตเก้านครราชสีมาเขตสิบอุบลราชธานีและเขตสิบสามกรุงเทพมหานคร
อืม
คือไปใช้บริการที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเจ็บป่วยนะครับโรคมะเร็งครับไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่พร้อมอันนี้ดำเนินการได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ย้ายหน่วยบริการได้สิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอสิบห้าวันนะ
ครับ อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องรอสิบห้าวัน
ครับ
นะแต่อันนี้ก็คือใช้สิทธิ์ได้ทันทีเลย
สะดวกรวดเร็วมากขึ้น
ไปวันนี้ใช้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมีแต่มีสิทธิ์อยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยแต่สิทธิ์ที่นี่ยังยังไม่เคยมีแต่วันนี้ป่วย
อ่า ครับ ครับ อืม
ไปใช้ได้เลย
อ่า
อืมในกรณีเร่งด่วนนะนะครับแล้วก็ผู้ป่วยในครับไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวนะครับอันนี้นำร่องดำเนินการเฉพาะในพื้นที่เขตเก้าก่อนนะครับของนครราชสีมาแล้วก็พื้นที่กรุงเทพมหานครเอาก็สองพื้นที่ก่อนเป็นพื้นที่นำร่องและอนาคตก็จะมีการขยายในพื้นที่อื่นๆอีกนะครับ
ครับ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สปสช.ก็จะขยายบริการผู้ป่วยไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวทั่วประเทศนะครับเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เข้ารับบริการผู้ป่วยทั่วไปทุกรายการ ที่เข้าบริการ ในเขตหรือข้ามเขตไม่ต้องใช้ใบส่งตัว นะครับเพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
การทำใบส่งตัวเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานะ
ครับ
บางทีเสียเวลาไปวันหนึ่ง <laughs> กว่า
อืม บางทีก็คนเจ็บป่วยรอก็ใจร้อนเนาะ
กว่า ใช่ ใช่กว่ากว่าที่จะไปได้เลยเพราะว่าต้องผ่านขั้นตอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
มัน ครับอืม
เออแต่ว่าถ้าเกิดสปสช.มีการอัพระดับในเรื่องของบัตรทองตรงนี้นะครับคือผู้ป่วยสามารถที่จะใช้ สิทธิ์ได้เลยโดยที่ไม่ต้อง เอ่อรอการส่งตัวเนี่ยก็ถือว่าก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ป่วย
ครับ
จะได้รักษาอย่างทันท่วงที
ครับคือคนป่วยหรือว่าญาติคนป่วยเนี่ยเวลาไปรักษาเนี่ยบางทีมันต้องรอขั้นตอนนี่นู่นอ่ะ
อือฮึ ครับ
มันก็ร้อนใจ ใช่ไหมเราก็ห่วงคนของเราห่วงตัวเราเองเนาะแต่ทีนี้ที่ผ่านมาด้วยระบบเนี่ยบางทีมันอาจจะติดขัดในเรื่องของการเชื่อมข้อมูลระหว่างกัน
ใช่ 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 ถูกครับ
ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีการปลดล็อก
อือฮึ
ให้การเชื่อมข้อมูลการส่งตัวเนี่ยมันสะดวกมันคล่องตัวรวดเร็วมากขึ้น
อืม
คือทางบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเชื่อมโยงการรักษาเนี่ยแต่ที่ผ่านมาบางทีมันติดขัดด้วยระเบียบบางอย่าง
ครับ ใช่ ครับ
ตอนนี้มันมีการปลดล็อกนะครับด้วยระบบเทคโนโลยีนะครับการส่งต่อข้อมูลเนี่ยก็ทำให้สามารถ
อืม รวดเร็วขึ้น
ช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยที่ใช้สิทธิ์บัตรทองก็คือเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคนเนี่ย
ครับ
ในการรักษาพยาบาลเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะใช้สิทธิ์ได้รวดเร็วมากขึ้น
ครับผม
ก็ไม่ต้องเอ่อร้อนใจนะครับเหมือนก่อนหน้านี้บางทีติดขัดในเรื่องของขั้นตอนบางอย่างนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยเขานำร่องในบางจังหวัดนะครับก็ค่อยๆขยับขยายไปคือระบบมันต้องค่อยๆค่อยๆอุ่นเครื่องไปก่อน
ใช่ ครับ ใช่ ใช่
เดี๋ยวเต็มระบบก็คาดว่าอีกไม่นาน
ครับผม
นะครับก็คงเชื่อมโยงกันได้หมดนะครับ อ่าไปดูในเรื่องของชุดตรวจ เอ ที เคนะครับหลังจากมีบางจังหวัดนะครับเกิดปัญหาได้ผลตรวจลวง
ครับ ลวง <laughs> ครับ
จำนวนมาก ซึ่งเป็นผลจากการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ที่ไม่ได้คุณภาพนะบางคนบอกมีการบริจาคมา
อืม ครับ
แล้วบางทีไอ้คนที่ไปซื้อของบริจาคเนี่ยบางทีไปสั่งมาจากต่างประเทศ
อืม
สั่งทางออนไลน์เนี่ยซึ่งมันไม่ได้ผ่านอย.ไทยไม่ได้มีการตรวจสอบมาตรฐานเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็เจอของไม่มีคุณภาพให้ผลลวงทีนี้
อืม
วุ่นวายเลย
ครับ
นะครับล่าสุดทางอย.ก็ขอให้ประชาชนนั้นถ้าจะใช้ชุดตรวจนะ
ครับ
ก็ขอให้ใช้ชุดตรวจที่มีคุณภาพ
อืม
ผ่านมาตรฐานของอย.ไทยซึ่งปัจจุบันมีประมาณหนึ่งร้อยยี่ห้อ
โอ
ที่อย.
้
อนุมัติแล้วนะ
ครับ
ท่านสามารถไปตรวจสอบข้อมูลได้ทางเว็บไซต์ของอย.พิมพ์ไปว่าสำนักงานอย.ขึ้นมาเลย
อืม ครับ
หรือท่านจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอที่ขึ้นอยู่นี้ก็ได้นะครับเข้าไปดูว่ามีชุดตรวจ
ครับ
เอ ที เค ยี่ห้ออะไรบ้างที่สามารถใช้ได้และผ่านอย.แล้ว
อืม
ถ้าเป็นขายตามออนไลน์ต่างๆที่ไม่รู้ที่มาที่ไปชัดเจนเนี่ยอย่าไปซื้อ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของที่ไม่มีคุณภาพ
อืม ครับ
บางทีเขาไปสั่งตรงมาจากต่างประเทศโดยไม่ผ่านอย.ไม่รู้ของจริงหรือของปลอม
อืม
ของจริงก็ไม่รู้ว่ามันเสื่อมคุณภาพหรือเปล่า
ใช่
แต่ถ้าคุณซื้อจากร้านขายยาหรือว่าซื้อทางออนไลน์กับร้านค้าที่เชื่อถือได้นะอันเนี้ยเขาก็ต้องรักษาชื่อเสียงเขาอยู่แล้ว
อืมถูกต้อง
ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเราในการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค
ครับ
ปัจจุบันราคาก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะ
อ่าฮะ
พอมันมีผู้ค้าหลายรายเนี่ย
มีทางเลือกเยอะอะ
อ่ามีทางเลือกเยอะขึ้นราคาก็ต่ำลงมานะครับรวมถึงของที่ได้รับบริจาคมาด้วย
อืม ครับ อืม
บางหน่วยงานเขามีการไปมอบให้นู่นให้นี่ ก็ต้องดูด้วยว่าของบริจาคเนี่ยมันมีคุณภาพ
อืมอืมอืม ครับ
ยี่ห้อนี้อย.ไทยอนุมัติแล้วหรือยัง
อืม
เวลาใช้เนี่ยมันจะได้ชัวร์
ครับ
เพราะว่าถ้าเจอผลตรวจลวงนี่ปวดหัวเลยนะ
ใช่
ติดเป็นไม่ติดไม่ติดเป็นติด
เออ ใช่ครับ
อะไรเงี้ยก็จะอันตรายหนักเข้าไปอีก นะครับก็ก็ฝากไว้นะร่วมกันร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ เอาถัดไปครับมติครม.ที่ผ่านมานะฮะก็
อืม
พูดในเรื่องของการประกัน รายได้
ครับ
ข้าวของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะครับรอบที่หนึ่ง ซึ่งล่าสุดครับธกส.ก็เริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือแล้วนะครับโดยกำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้ตามนี้เลยนะครับมีราคาความชื้นที่ไม่เกิน
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่เกินครัวเรือนละ สี่สิบ ไร่ยกเว้นข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้านี่ไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดตามนี้เลยนะครับอ่ามาดูกัน
ครับ
ข้าวเปลือกหอมมะลิครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตันครับจ่ายชดเชย สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อตันนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันจ่ายชดเชย สามพันห้าร้อย เก้าสิบสองจุดสองห้า บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันนะครับจ่ายชดเชย หนึ่งหมื่นห้าสิบสองจุดหนึ่งสาม บาทต่อตันข้าวเปลือกเหนียวราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันจ่ายชดเชย สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด จุดสี่เจ็ด บาทต่อตันข้าวเปลือกเจ้าราคา หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตันจ่ายชดเชย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดหกสอง บาทต่อตันนะครับโดยงวดที่หนึ่งครับเกษตรกรต้องเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลานะครับธกส.จะโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สำหรับงวดที่หนึ่ง ส่วนงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่ธกส.ครับจะโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ครับเดี๋ยวแก้ข้อมูลนิดนึงนะฮะสำหรับข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเนี่ยชดเชยตันละ
แล้ว ครับ
หนึ่งพันห้าสิบสองบาทสิบสามสตางค์
ครับ
นะครับอ่า
อ่า ครับผมซึ่งการที่จะตรวจสอบนะครับขั้นตอนหรือช่องทางก็ไปดูที่เว็บไซต์นะครับของ ทาง ธกส
ธกส อ่าครับ
นะครับพอเข้าไปก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราอะนะครับกรอกเข้าไปได้เลยนะครับมันก็เข้าระบบเข้าระบบมันก็จะดูให้
ครับ อืม
นะครับซึ่ง ถือว่า ปีนี้นะครับก็ดูแลพี่น้องเกษตรกรเนี่ยควบคุมกว่า สี่จุดหกแปด ล้านคนเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ
ก็ชุดแรกที่ได้ไปเนี่ยก็มีประมาณ
อืม
ห้าแสน กว่าครัวเรือน
ครับ
ที่ได้รับเงินประกันรายได้ข้าวชุดแรก
ชุดแรกนะ
นะครับก็เดี๋ยวจะมีเป็นช่วงๆนะครับก็คือจะมีราคากลางที่รัฐบาลกำหนดไว้
ครับ อ่าฮะ
ว่าจะให้ราคานี้นะครับและถ้าราคาในท้องตลาดณเวลานั้นๆเนี่ย
ครับ
ดูว่ามันมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้ามันเกินกว่าราคากลางรัฐบาลก็ไม่ชดเชยเพราะว่าถือว่าได้เยอะแล้ว
ใช่ ได้ตามนั้นแล้วอืม
แต่ถ้าได้ต่ำกว่าราคากลางอย่างช่วงนี้รัฐบาลก็จะชดเชยในส่วนต่างที่มันต่ำกว่าราคากลาง
ครับ
นะครับก็เงินเข้าบัญชีไปแล้ว
อืม
ห้าแสน กว่าครัวเรือนนะครับสำหรับเงินประกันรายได้ข้าวห้าชนิดนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนาทั่วประเทศนะครับหรือว่าท่านจะไปตรวจสอบทางแอปของธกสก็ได้
ครับ ครับ อืมอืมอืม
หรือว่าบางท่านทางออนไลน์ไม่สะดวกก็ไปติดต่อธกส
ธกสโดยตรง
ที่อยู่ใกล้บ้านได้เลย
ครับ
นะครับเขาก็จะมีข้อมูลในการโอนเงินและช่วยเหลือพี่น้องชาวนาอยู่นะครับ
ครับ
อ้าวไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของที่อยู่อาศัย
ครับ
บ้านเช่าราคาถูกเพื่อช่วยคนรายได้น้อย
อืม
นะครับหนึ่งแสนหลังนะครับทางคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติไฟเขียวให้เริ่มดำเนินโครงการแล้ว
ครับ
นะครับก็คือในระยะเวลาก็คือปีหกห้าถึงปีหกแปด
อืม ครับ
นะครับสี่ปีนี้นะครับก็จะมีบ้านเช่าหนึ่งแสนหลังสำหรับคนรายได้น้อยนะครับซึ่งเป็นแนวทางการลงทุนนะครับโดยภาครัฐร่วมกับภาคเอกชน
อืม ครับ
คือภาครัฐเนี่ยให้งบมาส่วนหนึ่งที่เหลือเอกชนเนี่ยก็ออกงบตัวเองส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็นำไปบริหารจัดการนะครับเพื่อนำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับก็มีทั้ง บ้านเดียวชั้นเดียวและบ้านเดียวสองชั้น นะครับ
อืม
ราคาเช่าเนี่ยเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โอ้
ได้หมดทั้งผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับกลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนโสด
อืม
นะกลุ่มครอบครัวใหม่
ครับ
กลุ่มคนรายได้น้อยนะครับก็จะครอบคลุม รวมถึง กลุ่มครัวเรือนใหม่ด้วย
ครับ
อันนี้ได้หมดนะในหนึ่งแสนหลังก็จะมีทั้งในส่วนของการไปดู
อืม
บ้านเดิมห้องเดิมที่การเคหะมีอยู่แล้ว
ครับ
นำมาบริหารจัดการใหม่และการสร้างเพิ่มเติมในพื้นที่ที่มีความต้องการของประชาชน
อืม อืม
รวมกันคือหนึ่งแสนหลังนะครับเสร็จทั้งหมดภายในปี
ครับ
หกแปด นะครับก็ จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการมีที่อยู่อาศัย
ครับ
ในราคาถูกและเป็นบ้านที่มีคุณภาพดี ถามว่าจองได้หรือยังนะครับณตอนนี้คงยังจองไม่ได้
อือฮึ อืมอืม
เพราะว่าระยะเวลาเขามีคือปีหกห้าถึงปีหกแปดเดี๋ยวยังไงท่านต้องไปติดตามข่าวจากการเคหะในพื้นที่จังหวัดของท่าน
ครับ
แต่ละจังหวัดเขาจะมีการเคหะอยู่
อืม ครับ
การเคหะนั่นแหละจะเป็นตัวแทนหน่วยงานรัฐที่จะร่วมกับภาคเอกชนต่างๆในการจัดสร้างบ้านเช่า หนึ่งแสนหลังนี่แหละนะครับเดี๋ยวยังไงต้องรอติดตามข่าวว่าในจังหวัดของท่านนะการเคหะเนี่ยเขาดำเนินการในพื้นที่ใดบ้างท่านก็ไปจองณตอนนั้นนะครับ
อืม อืม แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะมีข่าวออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม ใช่
ผู้ที่เป็นผู้สูงอายุผู้พิการนะฮะผู้ด้อยโอกาสเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยโหหลังละพันห้านะคุณต้น
ครับ เริ่มต้นคือมีพันห้าสองพันสามพันตามขนาดของบ้านไง
อ๋อ อืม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 
แล้วบางทีมันไม่ใช่แค่บ้านนะเขามีบริเวณบ้านให้ด้วย
ครับ อืม
จะจอดรถจะออกกำลังกายจะปลูกผัก อะไรเงี้ย ทำได้ด้วย
ได้เลย
อ่าเดี๋ยวยังไงต้องรอติดตามข่าวจากการเคหะ
อืม ครับ
ในแต่ละจังหวัดของท่านนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนไปจองบ้านครับ
เออ อ้าวถัดไปครับในเรื่องของการรับไม้ต่อเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเอเปคนะฮะ โดยรัฐมนตรีนะฮะจะ รับมอบเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปคของไทยนะฮะในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยธีมการประชุมครั้งนี้นะครับ ก็คือ เอเปค Thailand สองพันยี่สิบสอง Open Connect Balance นะครับ คือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลแหมนะเป็นคล้องจองนะ
อืม อ๋อ ฟังแล้วดูแล้วอนาคตสดใสนะครับ
เออ แล้วมีตราสัญลักษณ์ด้วยนะ
อืม
ว่าเป็นฉลอม
คือเขามีการประกวดกัน
อืม
จัดประกวดโดยคนไทยโอ้โหแล้วแบบคือผมดูที่เข้ารอบมานะคือสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ฝีมือคนไทยอ่ะแล้วก็ตัดสินเหลือเอ่อเพียงหนึ่งนะเป็นโลโก้นะครับ
ครับ สวยๆนะงั้น เออ ครับ อ่ะเนี่ยฉลอมเนี่ยออกแบบโดยคุณชวนนท์
ครับ
วงศ์ตระกูลจง เขาบอกว่าเนี่ยต้องการที่อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยเนี่ย
อืม
มาอย่างยาวนาน
ครับ
นะครับทางในด้านของการค้าและเศรษฐกิจเออจริงนะ
เจ๋ง
ฉลอมนี่ นะทั้งการค้าและเศรษฐกิจเลย
คืออันนี้คือแบบต่างๆที่เข้ารอบ
ครับ
สิบแบบมั้งประมาณสิบแบบสุดท้ายเนี่ยโอ้โหสวยๆงั้นเลย
อืม ครับ อย่างที่บอกนะฮะ เอ่อส่วนประเด็นสำคัญในการที่ไทยจะผลักดันนะมาดูแล้วกันนะครับมีสามด้านด้วยกัน
ครับ อืม
นะครับด้านแรกคือด้านส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมเพื่อผลักดันการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและสมดุลในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมให้ทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงเข้าหากันได้นะครับ
ครับ
ด้านที่สองครับด้านการอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุนซึ่งตรงนี้ครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเอเปคเลย
ครับ
นะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรลุความมั่นคงในระยะยาว และด้านสุดท้ายครับด้านการฟื้นฟูความเชื่อมโยงโดยเฉพาะการเดินทางและการท่องเที่ยวเพื่อเร่งฟื้นฟูและการเจริญเติบโตในภูมิภาคหลังยุคโควิด สิบเก้า
ครับ
ซึ่งนายกก็บอกว่า การประชุมเนี่ยต้องมีความรัดกุมในเรื่องของระบบสาธารณสุขด้วยนะเคร่งครัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในการตรวจต่างๆทั้งก่อนและหลังการประชุมนายกบอกไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญ
อืม ครับ
นะต้องทำอย่างเข้มงวด นะครับแล้วก็จะมีการ เรียกเรียกว่าบันทึกเทป พิธีส่งมอบการเป็นเจ้าภาพด้วยเนาะ
อ่าคือพิธีส่งมอบที่เรารับจากนิวซีแลนด์คือสิบสองพย
เดี๋ยวจะมาเผยแพร่ด้วยนะใช่ไหม อือฮะ เออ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 นะฮะ
อ่านะครับแล้วก็จะมีการเผยแพร่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะสิบสามพยนะครับท่านสามารถติดตามทั้งสดและย้อนหลังได้
แม่ ครับ
นะครับในเครือข่ายสื่อของกรมประชาสัมพันธ์นะทั้ง เอ็นบี
อืม
ที นะครับ เอ็น บี ที World ช่องภาษาอังกฤษ และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นะครับเดี๋ยวในสื่อของเรานะครับ
อืม ครับ
เอ็น บี ที Central เดี๋ยวก็คงจะมีภาพแล้วก็อินโฟกราฟิก
อืม ใช่ใช่
ให้ได้รับชมกัน
ครับผม
นะครับก็
อ่าก็เป็นข่าวดีนะถือว่าการรับเป็นเจ้าภาพในการประชุมแน่นอนแหละคือทำให้เขาเห็นศักยภาพของประเทศไทยของเรา
ครับ
แล้วก็จะเกิดการกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจตามมาด้วยนะฮะทั้ง
ครับก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย
ทั้งในทุกระดับเลยเออผมว่ามันจะกระตุ้นทุกทุกระดับเลยนะเศรษฐกิจอะ
ฮะ อ่า คือปีหน้าเนี่ยผู้นำมหาอำนาจของโลกเนี่ยจะมาประชุมกันที่เมืองไทย
อือฮึ ครับ
นะครับก็น่าผมจำไม่ผิดน่าจะเดือนช่วงเดือนตุลาหรือพฤศจิกา
อือฮึ
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยก็เรียกว่าเราจะเป็นทั้งโลกจะจับจ้องมาที่ประเทศไทย
ครับ อืม อืม
ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของเศรษฐกิจและความปลอดภัยนะครับ
ใช่ อ่าฮะ
เอาไปดูในเรื่องของการเลือกตั้งอบต.นะครับ
ครับ แม่
ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้
นี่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 ตามนี้เลยฮะ
นะครับก็จะมีการเลือกตั้งนี่องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยประมาณ ห้าพัน แห่ง
<laughs> ครับ
ทั่วประเทศนะครับอ๋อมีป้ายอยู่นะซึ่งทางกกต.เนี่ยตอนนี้เขามีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
เออ ครับ
นะครับซึ่งการประกาศเนี่ยเขาก็จะส่งเอกสารไปที่บ้านของท่านท่านลองดูจดหมายหน่อยบุรุษไปรษณีย์มาส่งเนี่ยเขาจะมีแจ้งรายชื่อ
เออ ครับ
แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ทางเว็บไซต์ของกกต.ด้วยตรวจสอบรายชื่อของท่านเองนะถ้าท่านขี้เกียจไปอ่านเอกสารเปิดทางมือถือก็ได้
อืม ครับดูทางมือถือก็ได้
และท่านตรวจสอบเลยว่า ชื่อของท่าน หน่วยเลือกตั้งของท่าน
อยู่ตรงไหนอือฮึ
มันถูกต้องหรือเปล่า ในบ้านของท่านเนี่ยมีชื่อคนอื่นโผล่มาหรือเปล่า
ผิดผิดผิดแปลกหรือเปล่า
อ่าหรือว่ามีชื่อใครเนี่ยหายไปหรือเปล่า
เออ ครับ
ท่านตรวจดูตอนนี้เลยหรือจะไปตรวจสอบที่อำเภอก็ได้
อืม
นะครับและท่านก็สามารถ แจ้งขอแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ภายในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้
ครับ
คือถ้ามันมีอะไร ผิดแปลกไปในเรื่องของรายชื่อรายชื่อหายไปรายชื่อเพิ่มใหม่ไม่รู้จักนะท่านแจ้งอำเภอภายในวันที่สิบเจ็ดพยนี้
อือฮะ อืม
นะครับเพื่อร่วมกันตรวจสอบแล้วก็คัดกรองการเลือกตั้งอบต.นะครับแล้วก็ไปเลือกกันวันที่ยี่สิบแปด
ครับ
พฤศจิกายนนี้นะครับไปเลือกเนี่ยจะมีบัตรให้ท่านคนละสองใบ ใบหนึ่งเลือกนายกอบต.
นายก ครับ
กาได้หนึ่งเบอร์เท่านั้น
อือฮึ
อีกใบหนึ่งเลือกสมาชิกอบต.ซึ่งสมาชิกอบต.ต้องไปดูว่าในเขตของท่านเนี่ย กาได้กี่เบอร์
ครับ
บางเขตได้เบอร์หนึ่งบางเขตได้สองอันเนี้ยท่านต้องไปดูข้อมูลแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าในส่วนของนายกอบตเนี่ยได้คนละหนึ่งเบอร์
อืมอืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้น บัตรประชาชนวันเลือกตั้งนะ
ต้องมี ครับ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้าน รับบัตรสองใบ
ครับ
อ่าก็รักใครชอบใครก็จัดเต็มเลย
ไปได้เลย อืม
เป็นสิทธิ์ของเราแล้วนะ
นะฮะ อ่า ถัดไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
ทางกระทรวงแรงงานนะครับ โดยท่านรัฐมนตรีครับ คุณสุชาติชมกลิ่นก็ออกมาเตือนนะฮะ ว่าอยากจะ ฝากถึงแรงงานต่างด้าวนะครับ เน้นย้ำในเรื่องของการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว ตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะฮะกระทรวงมหาดไทยครับ
อืม
มีการออกประกาศของมหาดไทยเรื่องการอนุญาตให้คนต่างด้าวบางจำพวกอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งตรงนี้ครับมีผลตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ทำให้แรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยแบบผิดกฎหมายนั้น กลับมาขึ้นทะเบียนได้
อืม
เป็นช่องว่างแล้วนะฮะ แต่มีระยะเวลาถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ใครที่พลาดไปยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เป็นโอกาสของท่านแล้วนะครับ แรงงานต่างด้าวนะครับ
อืม
รีบไปลงทะเบียนหรือว่านายจ้างพาพาไปหน่อย
ใช่
อืม
คือยังไงการลงทะเบียนเนี่ยมันก็มีประโยชน์มากกว่าไม่ลงทะเบียน
ครับ
เพราะว่าจะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ
ถูกต้อง
นะครับในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับการเบิกจ่ายการช่วยเหลือต่างๆ
อือฮึ
นะครับและที่สำคัญเนี่ยเป็น สิ่งสำคัญที่พวกเราจะได้มีการควบคุมป้องกันโควิดเพราะว่าเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง
ครับ อือฮึ
มีการตรวจสอบโรคต่างๆเพราะว่าถ้ามาแบบหลบๆซ่อนๆไม่มีการตรวจสอบเนี่ย
ใช่
พอมันมีใครคนใดคนหนึ่งติดโควิดขึ้นมาแล้วมันลุกลามไปเนี่ย คือภาพรวมทั้งหมด
อือฮึ
มันล้มไปด้วย
ถูกต้องครับ
เราก็ต้องช่วยกันตรงนี้นะครับในส่วนของเอ่อพี่น้องเอ่อนายจ้างและพี่น้องแรงงานต่างด้าวทั่วประเทศนะครับ
ครับ แรงงานต่างด้าว ครับ อ้าว
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
อีกอีกประเด็นหนึ่ง
เรื่องใหญ่นะ สลากแพง
<laughs> ครับ
หลายคนก็บ่นกันมาตลอดนะบางช่วงก็
อือฮึ
ขายไม่เกินแปดสิบ
ครับ
อ่ะบางช่วงก็เกินไปเยอะ
อือฮึ
บางร้านก็โอ้โห ก็ล่าสุดนะครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอนุชานาคาศัยนะครับพร้อมด้วยคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะครับและพันโทหนุน
ครับ
สันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรวมถึงคุณลวรณแสงสนิทประธานสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หารือร่วมกับเครือข่ายผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดเลย ในการแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่ขายแพงเกินราคา
อืม
บางร้านนะผมย้ำว่าบางร้าน
ครับ
นะคือบางร้านเขาก็ขาย ไม่เกิน แต่ ขายเกินก็มีเยอะ นะแต่ว่าคือจริงๆเขามีกฎหมายอยู่แหละว่าห้ามขายเกิน
ครับ
แล้วคนขายเกินมีทั้งโทษจำคุกมีทั้งโทษปรับนะแต่บางทีเราเห็นผู้ค้ารายย่อยก็เป็นผู้มีรายได้น้อยเนาะ
อ่า อืม
บางทีพูดตรงๆความเป็นคนไทยเนาะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะไปดำเนินคดีหรือจะไปแจ้งความอะไรกัน
ใช่
นะครับก็เราใช้มาตรการพูดคุยกันเนี่ยก็จะดีกว่านะครับก็บอกว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะปล่อยให้มีการขายสลากแพงเกินราคาแต่ว่าต้องมีการบริหารจัดการต้องมีการ
อืม ครับ
ควบคุมต้องมีวิธีในการช่วยกันลดต้นทุนให้กับประชาชนและผู้ค้าลอตเตอรี่นะครับซึ่งทางสลากเนี่ยมีแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังไม่ใช่แก้เป็นครั้งคราวนะครับและยืนยันว่ารัฐบาลและกองสลากเนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมให้เกิดความมั่นคงในการขายสลากพร้อมกับย้ำเตือนผู้ค้าอย่าหลงเชื่อบุคคลแอบอ้างว่า ส่วนราชการสามารถจัดสรรสลากได้ในราคาที่ต่ำกว่าสำนักงานสลากกำหนดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกหลอกและการสูญเสียเงินตามมาคือเราจะเคยเห็นข่าว
อืม ครับ อืม
ว่าโดนหลอกว่า มีคนบอกว่าจะหาสลากราคาถูก
อือฮะ
มาขายให้คุณอ๊อฟ
เออ
นะเป็นล้านเลยคุณอ๊อฟก็หลงเชื่อเอาเงินมาซื้อสรุปเป็นสลากปลอมหรือว่าไม่มีจริง
อืม อืม
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ
ใช่ อ่ะครับผมทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ครับในคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมและคุณต้นลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ